โอเคครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ นี่เลยก็เปิดเขาไปเลยนะครับเขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาเล่นผลโมจินะครับ นี่เขาก็รอจากผมเพราะว่า combo หอเนี่ยมันค่อนข้างจะหลบง่ายโอเคผมสวนได้โอ้ได้นะครับ โอเคผมค่อนข้างจะกลัว one shot เขานะครับเพราะได้เป็นผลโมจิ one shot เนี่ยค่อนข้างจะโดนง่ายมากเลยนะครับ ก็ เล่นระยะไปนะครับพาผลมังกร โดนครับโอ้ combo สั้นๆนะครับได้อยู่ นี่ครับโดน combo แบบนี้เลยนะครับ แต่เนี่ยเขาหลุด combo นะครับ โอ้ย นี่ครับผมของจับได้ โอเคครับดึงมา ปึ๊บตายไหมเรียบร้อยครับแตก โอเค
ดีเวียนช็อปร้านบริการจำหน่ายไก่ตันและเติม Robux ราคาถูกมากๆนะครับ ก็มีทั้งไก่ตันการันตี 6 หมัด แล้วก็ผลตื่นเนี่ยให้เลือกซื้อกันได้เลยนะครับ และทางร้านดีเวียนช็อปเนี่ยก็ยังมีกล่องสุ่มไก่ตันราคาถูกนะครับ เพียงแค่ 15 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ลุ้นรับไก่ตันที่มูลค่าเกินราคาได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีกล่องสุ่ม Robux นะครับ ก็ราคา 30 บาทนะครับ ก็สามารถลุ้นรับรางวัลใหญ่ได้ถึง 22,500 Robux กันเลยนะครับ แล้วก็ยังมีกล่องสุ่ม Dark Blade นะครับ หรือว่าโยรุถาวรนะครับในราคาแค่ 30 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่อยากไปใช้บริการนะครับ ก็ลิงก์เนี่ยอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ก็ อย่าลืมไปใช้บริการดีวินช็อปกันด้วยนะครับ
ต่อไปนะครับนี่เลย ตัวนี้เนี่ยเขาก็ แบบ นี่นะครับผมก็ทำกีตาร์ stun เขาเลยนะครับ ก็ทำการกดเขาเลยครับ ดึงโดนนะครับ เขาเปิดคราวนี้เขารู้สึกว่าเขาจะเปิดฮาคีเป็นนะครับโห ค่อนข้างจะตึงนะครับวันนี้ โอเคครับก็ ดูเชิงกันไปก่อนครับ โอเคครับโดนกีตาร์ผมแล้ว โดน เฮ้ย ผมกดผิดนะครับกดโซนไม่ติด โอ้ไม่โดนนะครับ โอ้รู้ว่าจะมีคนเบือนนะครับ นี่โอเคโดนแล้วถึงปุ๊บจับโอ้ได้อยู่นะครับ โอ้ค่อนข้างแรงนะครับดู damage ครับค่อนข้างแรงมาก โอ้ที่ฉีดโดนน่าจะตายนะครับ โอเคตายนะครับไม่รอดโคตรแรง ตัวต่อมา ดึงโดนครับนี่ ก็ combo จะค่อนข้างง่ายนะครับ combo มังกรเขาเปิดทางคลิปเป็นนะครับวันนี้ค่อนข้างเป็นนะครับวันนี้เขาสอนผมได้ด้วยนะครับโอเคก็คนนี้มันจะตึงนะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับโดน combo นี่ครับ ก็ผมแนะนำโทรศัพท์ให้ดึงตรงกลางๆเลยนะครับ โอ้เขาจะตายแล้ว โอ้ไม่โดนไม่โดนนะครับโอเคตามฉีดปึ้มโอเคครับเรียบร้อย โอ้นี่นะครับวันนี้ โดนนะครับ เอาผมบิงครับโอ้โห ผมบิงนะครับช็อตนี้นั่นมันจะได้แล้ว โอ้เขาเลือดน้อยมากนะครับเขาโคตรโลโอ้ตอนนี้เขา น้อยมากนะครับโอเคผมตามมาฆ่าเขาเลยนะครับเพราะเขาเลือดน้อยสุดๆฉีดทีน่าจะตายนะครับ ถ้าโดนนะ แปลงร่างเลย อุ้ยไม่ตายเขาไม่ตายได้ไงอ่ะเคตามครับตาม ไม่ตายก็ต้องตามครับ ไม่โดนนะครับ เสียดายนะครับไม่โดน อีกแล้วระเบิดโอเคตาย โดนนะครับโอเค อันนี้ก็นะครับเขาเห็นนะครับเขานัวมากนะครับตรงนี้ คนนี้เขาหนีมานะครับผมก็ทำการฆ่าเลยนะครับ นี่ครับทุกคนเผาเอ้ยไม่ใช่เผาดิผลมังกรเนี่ยโคตรจะแรงนะเห็นไหมครับนี่ครับ ดู damage ครับทุกคนโคตรแรงผลมังกรนี่ดูนะ โอเคคนนี้เขาวิ่งอยู่ นี่ครับดูครับดู damage ครับ 6,500 6,600 skill เดียว นี่ 4,000 ก็เป็นหมื่นแล้วนะครับโอเคตายโอ้โหแมวเนี่ยทำไมห้าวจังนะครับ ห้าวมากเลยนะแมวเนี่ย โอเคก็ทำการเห็นไหมครับคนโคตรเยอะนี่ก็ทำการยืนดูตรงนี้เลยนะครับว่าเขาจะทำอะไรนี้เขาแห่กันมาแล้วนะครับนี่ ผมทำได้ว่าเขาจะแห่กันมา เขานัดหมายกันแบบดีมาก ดูดิ เนี่ยเขาไม่ตีเลยนะครับเขาต้องทรงใจตรงนี้แห่กันมาแน่ เนี่ยผมโดนไล่ละ ดูชะตากรรมครับ ผมก็คิดว่าเขาเปิดผมเล่นนะเพราะหลายคนก็เห็นว่าเขาจะเล่น แต่ว่านี่นะครับเขาไม่เล่นนะครับ เนี่ยผมก็เริ่มผิดสังเกตผมก็ทำการเรียกทะเลแต่ว่ามันก็สายไปแล้วนะครับ ผมก็ตายเลยนะครับเดี๋ยวมันก็สายไปแล้วนะนี่ก็โดนเลยนี่ แบบนี้เลยนะครับก็ตาย โอ้โห สุดยอดมากและผมนะครับก็ทำการของขึ้นนะครับก็โมโหมากเลยนะครับอยู่ดีก็มาลุมผมแบบนี้ผมไม่ยอมโอเคผมจะไปล่าเขาคืนนะครับ ว่าผมแค้นมากโอเคไปปุ๊บผมก็เห็นชื่อเขาเปิดเลยครับไม่รอช้า โดนแหละมึงเรียบร้อยมึงดึงไม่โดนครับโอ้โห ทุกคนเห็นไหมครับถ้าผมเล่นต่อผมตายแน่ ผมก็เลยใช้ประโยชน์จาก summon ซีเบตนะครับก็คือผมจะเรียกเจ้าทะเลเนี่ยแล้วก็ให้เขาเข้ามาสู้กับผมนะครับ บอกเลยว่าเจ้าทะเล3ตัวเนี่ยเข้ามา10คนผมก็ให้10นะครับ ให้10เลยถ้าผมมีเจ้าทะเลเนี่ยผมให้10คนเลยนะครับ ว่าเจ้าทะเลค่อนข้างจะ มีประโยชน์มาก โอเคครับมีคนหลงมาแล้วนะครับคนนี้เป็นเสือนะ โอ้ย แปลงร่างโอ้ยโดนจับแล้วทุกคน โอ้ผมจะตายนะครับผมดูตรงนี้ผมน่าตายแน่ เสกติดตัวเลยแล้วกัน เสกไปแล้วเจ้าทะเลตัวเดียวไม่พอครับ นี่ครับ 8,400 8,500โดนรัวๆเลยแบบนี้ นี่ครับดู damage ครับขึ้นโคตรเอาผมปิงนะครับ โอ้ ไม่โดนเลยนะครับ แหม่ ไปครับไปเสกเจ้าทะเลกันดีกว่า ไปเลยจ้า โอเคทำมานี้นะครับใช้เสกง่ายนี่ครับเสกปุ๊บนี่ออกมาแล้ว เกเสือไอ้โมจิเนี่ยก็เหมือนเขา3-3แล้วนะครับเขาก็ เข้ามาได้คนเดียวนะครับไม่เสียค่าหัวเนาะ ตัวเพื่อนเขาก็ไม่ค่อยกล้านะครับโอ้ยเสือกล้านะครับเสือนี่ใจกล้าอย่างนี้โอ้ย อีกคือแล้วโอ้ยโอเค3ตัวแล้วครับโอเคผมพร้อมสู้มาก เข้ามาเข้ามาเข้ามา come on man 3ตัวเลยนะครับโอเค เสือนะครับวันนี้เสือน่าจะใจกล้า โอ้โห พอเลยผมเขาว่าผมว่านะเขาไม่เดินแน่ <laughs> ฮ่าลุงผมต้องเดินอย่างนี้แหละครับโอเคเจ้าทะเลฆ่ามันเจ้าทะเลลูกพ่อฆ่ามันเลย โอเคครับตาย ลุงต้องเจอเจ้าทะเลครับ